กล้อง หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซลสุดแรง มาดูกันว่า nubia V แปดสิบ Pro จะพาเราไปสู่โลกของการถ่ายภาพที่ยอดเยี่ยมได้อย่างไร พร้อมหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ที่ลื่นไหล และสเปคที่คุ้นเคยแต่ทรงพลัง นี่คือช่วงเวลาที่ทุกสายแฟนสมาร์ทโฟนต้องตื่นเต้น แค่คิดถึงกล้องความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซล ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วใช่ไหม แต่นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลข มาเปิดโลกของ nubia V แปดสิบ Pro ที่เพิ่งเปิดตัวตาม หลัง V แปดสิบ Design และตอนนี้เริ่มวางขายในเม็กซิโกแล้ว คาดว่าอีกไม่นานก็จะขยายไปตลาดอื่นๆ อย่างแน่นอน รุ่นโปรนี้มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว ที่มีความละเอียด เก้าร้อย x หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ พิกเซล และอัตราการรีเฟรช หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ที่ทำให้ภาพเคลื่อนไหวลื่นไหลราบรื่นไม่ว่าจะเลื่อนหน้าจอหรือเล่นเกม ก็ไม่สะดุดสิ่งนี้ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Unisoc T เจ็ดสองแปดศูนย์ ที่มีประสิทธิภาพดีในระดับกลางพร้อมแรม แปด จี บี และพื้นที่เก็บข้อมูล สองร้อยห้าสิบหก จี บี ซึ่งยังขยายได้อีกด้วยตัวเครื่องมีแบตเตอรี่จุใจ ห้าพัน mAh ที่ช่วยให้ใช้งานได้ตลอดวันขนาดของเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก x เจ็ดสิบเก้า x เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร และน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมทำให้ถือใช้งานสะดวกสบาย แต่จุดเด่นที่หลายคนคงตั้งตารอคือกล้องหลังหลักที่มีความละเอียดสูงถึง หนึ่งศูนย์แปด เอ็ม พี ซึ่งสามารถถ่ายภาพที่คมชัด และเก็บรายละเอียดได้มากกว่าที่เคยแม้ว่ากล้องอีกสองตัวที่มาคู่กันจะเป็นเพียงกล้องตกแต่งอย่างเดียว เรียกว่ากล้องประดับหรือ Decorative Cameras เช่นกล้อง สอง เอ็ม พี ที่อาจใช้สำหรับเอฟเฟกต์พิเศษบางอย่างและกล้อง เอ ไอ Camera ที่ช่วยในการประมวลผลภาพอัจฉริยะสำหรับกล้องหน้าเซลฟี่ก็มี สิบหก เอ็ม พี ที่ถ่ายภาพสวยงาม นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือสำหรับปลดล็อกอย่างรวดเร็วช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ที่ยังคงความคลาสสิก กอและทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android สิบหก อันล้ำสมัยสิ่งที่น่าสนใจคือ V แปดสิบ Pro รองรับเฉพาะ สี่จี เท่านั้น ไม่มี ห้าจี ซึ่งอาจทำให้บางคนคิดถึงข้อจำกัด ในยุคที่การเชื่อมต่อเร็วเป็นสิ่งสำคัญจากสเปคทั้งหมดนี้ V แปดสิบ Pro นั้น แทบจะเหมือนกับ nubia V แปดสิบ Design และ แซด ที อี Blade V แปดสิบ Design เลยยกเว้นความแตกต่างหลักคือกล้องหลังที่มีความละเอียดเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งศูนย์แปด เอ็ม พี ในรุ่น Pro และคาดว่าจะเริ่มขายในเดือนธันวาคมแม้ว่าจะยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการก็ตาม และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป มาดูการวิเคราะห์จากมีเด้งกัน nubia V แปดสิบ Pro กลยุทธ์ การเน้นเมกะพิกเซลให้สูงสุด ในตลาดระดับกลาง การเปิดตัว V แปดสิบ Pro ที่มีสเปคแทบจะเหมือนกับรุ่นดีไซน์ทุกอย่างยกเว้นการอัปเกรดความละเอียดกล้อง หลังหลักเป็น หนึ่งศูนย์แปด เอ็ม พี ชัดเจนว่า nubia กำลังใช้กลยุทธ์ Megapixel Maximization หรือการทำให้เมกะพิกเซลสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อดึงดูดผู้บริโภคในตลาดระดับกลาง การใช้ตัวเลขความละเอียดสูงเช่นนี้เป็นวิธีที่ง่าย และสร้างความตื่นเต้นได้ทันทีเพราะผู้ใช้หลายคนมักตัดสิน จากสเปคตัวเลขมากกว่าคุณภาพจริงๆ แต่สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจสงสัยเมกะพิกเซลสูงหมายถึงจำนวนพิกเซลในภาพมากขึ้น ซึ่งช่วยให้ถ่ายภาพได้คมชัดและซูมได้ นี้ขึ้นโดยไม่สูญเสียรายละเอียดเช่นถ่ายภาพทิวทัศน์ หรือภาพบุคคลในที่ห่างไกลอย่างไรก็ตาม การใช้ชิปเซ็ต Unisoc T เจ็ดสองแปดศูนย์ ที่แข็งแรงแต่ไม่ใช่ระดับ high-end และการจำกัดการเชื่อมต่อไว้ที่ สี่จี ในยุคที่ ห้าจี เริ่มแพร่หลายอาจเป็นจุดอ่อนที่ทำให้ V แปดสิบ Pro แข่งขันได้ยากในบางตลาด เพราะผู้ใช้สมัยใหม่ ต้องการความเร็วในการดาวน์โหลด หรือสตรีมมิ่งแม้ว่าจะมีหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ที่แสดงผลลื่นไหล และแบตเตอรี่ ห้าพัน mAh ที่ทนการมีกล้องอีก สอง ตัวที่เป็นเพียงกล้องตกแต่ง ก็เป็นกลยุทธ์การตลาดที่น่าสนใจ เพราะมันทำให้โทรศัพท์ดูหรูหรามีฟีเจอร์ระมากมายเพื่อเพิ่มความน่าสนใจในสายตาผู้ซื้อแต่นี่อาจเป็นจุดที่ทำให้บางคนตั้งคำถามว่ามันเป็นแค่ตกแต่งหรือเปล่า แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง กลยุทธ์การเน้นเมกะพิกเซลนี้เพียงพอไหมสำหรับตลาดสมาร์ทโฟนยุคใหม่ ในขณะที่หลายแบรนด์พยายามพัฒนาคุณภาพเลนส์หรือซอฟต์แวร์ เอ ไอ มากกว่าตัวเลข nubia เลือกทางตรงนี้คุณคิดอย่างไร เมกะพิกเซลสูง จะทำให้ภาพดีขึ้นจริง ๆ หรือเป็นแค่การตลาดที่ฉาบฉวย และการไม่มี ห้าจี ในยุคที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันมากขึ้น ถือเป็นข้อเสียใหญ่หรือเปล่า ลองคิดดูสิถ้าคุณเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพด้วยมือถือบ่อยๆ แต่ไม่ซีเรียสเรื่องเทคโนโลยีล้ำหน้าจังๆ V แปดสิบ Pro อาจเหมาะกับคุณแต่ถ้า หากคุณต้องการสมาร์ทโฟนที่ทันสมัย และรองรับการเชื่อมต่อเร็วมันอาจไม่ตอบโจทย์ลองดูตัวอย่างจากแบรนด์อื่นๆ ที่ใช้กล้องตกแต่งเช่นกัน เพื่อให้ดูมีฟีเจอร์เยอะแต่จริง ๆ แล้วคุณภาพไม่แตกต่างมาก นี่เป็นการตลาดที่ฉลาด หรือเป็นการหลอกลวงกันแน่ เราชักชวนให้คุณมาแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์กันเลย คุณเห็นด้วยกับกลยุทธ์นี้หรือไม่ หรือมีมุมมองอื่น ๆ ที่อยากเตือนเรา มาคุยกันเถอะ แหล่งที่มา จี เอส เอ็ม Arena เอช ที ที พี เอส colon slash slash www gsmarena com slash nubia แปดสิบ pro resource different comparative แปดสิบ underscore design ขีด new ขีดเจ็ดศูนย์สามเก้าเก้า php ส่งต่อบทความนี้ให้เพื่อน